สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อโจทย์ปัญหาการหารค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นักเรียนชั้นป .4/1 มีทั้งหมด 42 คน จัดให้นั่งเป็นกลุ่ม 6 กลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน จะจัดนักเรียนได้กลุ่มละกี่คนนะคะ แนวคิด เดี๋ยวเราจะ มาวาดภาพแสดงแนวคิดกันก่อนนะคะ โดยครูจะให้แถบสีเหลืองนี้นะคะ แทนจำนวนนักเรียนทั้งหมด 42 คนค่ะ จากนั้นเราจะ จัดนักเรียน 42 คนให้เป็น 6 กลุ่มนะคะ คุณครูก็จะแบ่งแถบสีเหลืองนี้ออกเป็น 6 กลุ่มดังนี้ค่ะ ต่อไปโจทย์ถามต่อว่า จัดนักเรียนได้กลุ่มละกี่คนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนจะต้องหานั่นก็คือใน 1 ช่องหรือ 1 กลุ่มนี้ จะมีนักเรียนอยู่ในนั้นกี่คนนะคะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้อย่างไรนะคะ นั่นก็คือนำ 42 หาร 6 เท่ากับ จำนวนใดนะคะ หรือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปวิธีทำนะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อย่างแรกเลยคือ นักเรียนชั้นป .4/1 มีทั้งหมด กี่คนนะคะ ต่อไปบรรทัดที่2นะคะ ให้นักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในวรรคที่2ค่ะ คือ จัดให้นั่งเป็น กลุ่มกี่กลุ่มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวเลขเราเขียนตัวหนังสือก่อนนะคะ ต่อไปข้อบรรทัดที่3 จะจัด นักเรียนได้ กลุ่มละกี่คนนะคะ แล้วเราก็หาคำตอบกันค่ะ นักเรียนมาตอบคำถามคุณครูค่ะ นักเรียนชั้นป .4/1 มีทั้งหมดกี่คนคะ นักเรียนย้อนมาดูที่โจทย์ค่ะ กี่คนเอ่ย 42 คนนั่นเองค่ะ ต่อไปจัดให้นั่งเป็นกี่กลุ่มคะนักเรียน ตามที่โจทย์บอกเรา 6 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันค่ะ ต่อไป จะจัดนักเรียนได้กลุ่มละ และนักเรียนก็ เขียน 42 หาร 6 นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ไปหาคำตอบค่ะว่า 42 หาร 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยนักเรียน หาค่ะว่า 6 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 42 ซึ่งนั่นก็จะคือคำตอบค่ะ 6 คูณจำนวนใดคะเท่ากับ 42 6 7 42 นั่นเองค่ะ ดังนั้นจะได้นักเรียน กลุ่มละกี่คนคะ 7 คนนั่นเองค่ะ ตอบได้เลยนะคะว่าข้อนี้คือ 7 ค่ะ ต่อมาเราจะทำการตรวจคำตอบนะคะ ด้วยนำคำตอบที่นักเรียนได้คือ 7 นะคะ คูณกับ 6 ค่ะ หาก 7 คูณกับ 6 เท่ากับ 42 แสดงว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องค่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ห้องสมุดประชาชนมีหนังสือ 2,550 เล่ม ถ้าต้องการจัดหนังสือใส่ตู้ ตู้ละ 255 เล่ม จะต้องใช้ตู้กี่ใบนะคะ เหมือนเดิมเราจะมาดูแนวคิดกันก่อนค่ะ ว่าเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ได้อย่างไรกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูจะให้แถบสีเขียวนี้นะคะ แทนหนังสือที่ห้องสมุดมีทั้งหมด 2,550 เล่มค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูก็ทำการจัดใส่ตู้ ตู้ละ 255 เล่มนะคะ ตู้ที่ 1 ก็ใส่ 255 ตู้ที่ 2 ก็ 255 ตู้ที่ 3 ก็ 255 จัดใส่ตู้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหนังสือในห้องสมุดหมดนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้กี่ตู้นั้น เดี๋ยวเราจะมาคำนวณเพื่อหาคำตอบกันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียนได้อย่างไรนะคะ 2,550 หาร 255 เท่ากับจำนวนใดนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เขียนเท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ต่อไปวิธีทำค่ะ เราจะนำสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเขียนทีละวรรคนะคะ วรรคละ1บรรทัด โดยบรรทัดแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนห้องสมุดประชาชนมีหนังสือกี่เล่มนะคะ บรรทัดที่2ค่ะ ถ้าต้องการจัดหนังสือใส่ตู้ ตู้ละ 255 เล่ม ต่อไปบรรทัดที่3 จะต้องใช้ตู้กี่ใบนะคะ และเราก็หาคำตอบค่ะ จากนั้นเมื่อเขียนตัวหนังสือเรียบร้อยแล้ว เราจะนำตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้มาใส่กันนะคะ ห้องสมุดประชาชนมีหนังสือกี่เล่มคะ จากโจทย์ 2,550 เล่มค่ะ ต้องการจัดใส่ตู้ ตู้ละกี่เล่มคะ 255 เล่ม จะต้องจัดใส่ตู้ให้นักเรียนนำ 2,550 หาร 255 แล้วหาคำตอบนะคะ เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้เรียบร้อยแล้ว ก็นำคำตอบที่ได้นะคะ มาตอบค่ะ จากนั้นตรวจสอบคำตอบด้วยนำคำตอบที่นักเรียนได้นะคะ คูณกับ 255 ค่ะ หากเท่ากับ 2,550 แสดงว่าคำตอบที่นักเรียนหาได้นั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้ 2 ข้อนะคะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ